แคปไปน่าจะไม่กล้า
เดี๋ยวส่ง
ส่งเลยเหรอมาสเตอร์
ไปให้ตังเม ส่งแคปไปอยู่
สรุปนั้นมันออกมาให้หมดมันฆ่า
มันข่าวัวมันข่าควาย
ลบนั้นมันออกมาให้หมด ไอ้นี่ใครใส่ลูกเสือบ้างวะ1 2ฮานะ3
ได้ยินไหมวะ
ปันปัน4ยาใครวะใครวะเห็นแต่ขาวะ ใครวะเนี่ย
กำลังเต้นอยู่มาเถอะ
เห็นมาสเตอร์เห็น
อ๋อเออตกใจหมดหน้าอะไรเห็นแต่ขา เฮ้ยเฮ้ย มีใครอีกว่าแต่งอีกวะไอ ออมออมออมสิน มาแต่งด้วยแบบ ลูกเสือนะครับไม่ใช่อะไรเราเก็บกดนะครับโรงเรียนก็ไม่ได้ไปนะครับลูกเสือ
มาสเตอร์ส่งในไหนอะ
ส่งในไลน์ส่วนตัวนะครับข้อสอบส่งในไลน์ส่วนตัว ส่งในไลน์ส่วนตัว
ไปแล้วนะมาสเตอร์สวัสดีค่ะคุณปา
เฮ้ยปิดกองทำไงวะ ลืมแล้วเห็นไหมนะขนาดไม่ได้สอนนานก็ลืมแล้วปิดกองทำไง
อ่า
บอก
นันน็อตปิดกองทำไง
เต็มเต็ม
สามนิ้วปะ
สามนิ้ว สามนิ้วที่หมายถึงลูกเสือใช่ไหม
เอา กองผสมกอง
โอ้โหไอโฟนแต่คิดไปไกล
เลิกแถวไม่ใช่เลิกแถวเดี๋ยวไม่ได้จัดแถวกองเลิกเรียน
ลูกเสือหมายถึง
นะครับ
เตอร์กองมากกว่ามาสเตอร์
ฮะ
สาม สิบ
กองเลิกเรียนนะครับเรียนออนไลน์วันนี้นะครับจัดชุดมาแบบลูกเสือนะครับขอให้น้องนักเรียนนะครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับเนตรนารีลูกเสือทุกท่านนะครับลูกเสือนะครับ บางคนยังไม่ตื่นเลยนะครับเนตรนารีก็บางคนยังไม่ตื่นนะครับขอให้ตื่นให้ทันวิชาครูวิทย์แล้วกันนะครับวิชามาสเตอร์ วิชาของมาสเตอร์นะครับ ตอนนี้เราจะไปเมาคีล่าสัตว์กันต่อนะครับใครจะออกรีบออกเลยนะครับใครยังไม่ออกนะครับก็เต้นกันต่อนะครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับไปแล้วครับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะไปแล้ว สวัสดีค่ะ
จะตกเก้าอี้
ค่ะมาสเตอร์
แฉหน้าจอหน่อยออกไป เห็นยังกินข้าวไม่เสร็จเหรอโอ้โหไปผ่านไปชั่วโมงนึงแล้ว ข้าวเหนียวแกแห้งหมดแล้วมั้ง นะ ไปครับเตรียมเรียนวิชาภาษาอังกฤษได้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะมาสเตอร์
บ๊ายบายครับ
สองชามมาสเตอร์
อ้วนนะเว้ย ยิ่งไม่ได้ไปออกกำลังกาย อ้วนนะอ้วนนะ
มากค่ะมาสเตอร์
ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe
กดได้ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ น็อตไปตัดผมมาใหม่แล้วน็อตโอ้โหหล่อเลยน็อตลืมดูผม
นานแล้ว
แต่นั้นแล้วนะครับสู่การทำงานแป๊บเดียวงานของเรางานลายเส้นเหมือนเดิมนะครับภาพสามมิติเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรทำเราจะสอนแต่ภาพสามมิติอย่างเดียวครับ
โรงพยาบาลปิดแน่นอนครับ
ออมสินนี่มาจากโรงพยาบาลเดียวกันปะเนี่ย มาจากโรงพยาบาลนายกเหมือนกันนะ
มาจากโรงพยาบาลเดียวกันค่ะมาสเตอร์ใช่ค่ะโรงพยาบาลเดียวกัน
รถล้มพร้อมกันเหรอรถ
สีพันยาค่ะสีพันยา
เฮ้ยอย่าพูดมาก
เราไปโรงพยาบาลบ้าพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ เอาจัดเต็มกัน
ที่เชียร์หน้าจอไหม
เรื่องแป้ง
ไม่ปลอดภัยไอ้หนุ่ม ขอให้ล้างหน้าให้ทันก่อนคาบครูวิ
โอเคนะ
กลัวครูจะไปเรียนต่อวิชาครูวิเลย
ไม่หรอก
อ้าว พอแล้ว หยุดแปลงร่างได้โอเคมา เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจัดเต็มนะ
อยู่ในจอมาสเตอร์เลย
หนูไม่กล้าทำแล้วอ่ะ มาสเตอร์อย่าเอาไปบอกใครนะ
มาสเตอร์แชร์หน้าจอแล้วเราเห็นหน้าจอแล้วเนาะ
เห็นตัวเอง
อัดวิดีโอไว้ดีเนี่ย
เห็นตัวเองใช่ไหม โอเค อ้าว